บักกาย การบ้านมึงใกล้แล้วไป
ใกล้แล้วแล้ว การบ้านส่ำนี้หนึ่งนี่ กูเฮ็ดเสร็จอยู่แล้ว กูนี่ระดับเทพ แล้วของมึงล่ะ บักฝรั่ง
โอ้ คณิตยากเว้ย นับนิ้วมือนิ้วตีนก็ยังบ่แล้วอยู่ ถ้าภาษาไทยไคแน่
แต่ภาษาอังกฤษมึงยังเอาตัวบ่รอด บักฝรั่งมึงอย่ากันลาว
รถมันบ่ได้เป็นหยังอันนี้ ภาษาน้ำฉีดกระจกมันเบิดซื่อๆ แต่ว่ามอเตอร์มันพัง เติมใส่แล้วก็แล้ว รถก็ยังใหม่อยู่ บ่เป็นหยังดอก
โอ้ย ข่อยก็บ่ฮู้นี่ล่ะ คันข่อยฮู้จักข่อยก็ซ่อมเองแล้วเนาะไอ้บอย
โอเค เรียบร้อย
คันเก่งปานนั้นข่อยเปิดอู่แข่งกับเจ้าแล้ว
เฮ้ย แต่แม่นขี้คุยเนาะ ซุมหัวบักแข้ง
ข่อยก็ว่าจั่งซั่นล่ะอ้าย บักแข้ว
บักฝรั่ง มึงเฮ็ดการบ้านหยังล่ะหั่น
คณิตครับ
บักกายเด้อหั่น เฮ็ดการบ้านหยัง
ผมภาษาไทยครับ
เออ จั่งซี้แหน่แหม ขยันขันแข็งก็เป็นเด็กน้อย อนาคตของชาติมันสิได้เจริญ
แม่นความเจ้าอยู่ดอกอ้าย เป็นนักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ ยิ่งใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ก็ต้องเฮ็ดการบ้านไปส่งคุณครู เออ บักฝรั่งนี่ก็คณิตศาสตร์ บักกายก็ภาษาไทย เอ้า แข้ว โตบ่มีการบ้านนำหมู่บ่
มีอยู่ครับ
ห่วย มีคือบ่เอามาเฮ็ดนำหมู่ ถ่าอีหยังเดี๋ยวนี้ ไปเอามาเถอะแม่
สงสัยพ่อผมเฮ็ดให้แล้วครับ
เอ้า มึงคือว่าจั่งซั่นแข้ว การบ้านมึงสิให้พ่อเฮ็ดได้จั่งใด มึงสิไปเข้าใจซั่นบ่ โอ้ บักนี่แหม
เออ อ้าย จิแข้ว การบ้านเจ้าของไปให้พ่อเฮ็ดให้เฮ็ดหยัง สิเข้าใจบ่ล่ะบาดนี้
บ่เป็นหยังครับ แม่ผมเฮ็ดซอยอยู่ คือสิแล้วทันส่งอยู่ดอก
โอ้ย บักขี้คร้านใหญ่ ซ้ำการบ้านเจ้าของนี่ ให้พ่อให้แม่ให้เนาะ
เย้ย บักขี้คร้านใหญ่
เอ้า ก็พ่อกับแม่กูบอกว่าสิเฮ็ดให้กูเนาะ
เอ้า จิแข้ว การบ้านเจ้าของ เจ้าของก็เป็นนักเรียน มีหน้าที่ตั้งใจเรียน สิไปให้พ่อให้แม่เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
เออ ของเจ้าของก็รู้จักเฮ็ดเองตั๊ว ยามสอบน่ะ มึงสิเข้าใจนำเขาบ่ล่ะ คันให้เพิ่นเฮ็ดให้นั่น โอ้ บักนี่
ผมสิเฮ็ดอยู่ แต่มื้อคืนเพิ่นเอาไปเฮ็ดก่อน
เอ้า มึงหิวนอนบ่แข้ว เพิ่นคือสิได้เอาการบ้านมึงไปเฮ็ด
เออ
จักแล้ว มื้อคืนได้ยินพ่อบอกว่า ปะเฒ่าเฒ่า ลูกหลับแล้ว ไปเฮ็ดการบ้านปะ
พ่อกับแม่มึงก็ขยันเนาะ
เออ พ่อแม่มึงขยันดีเนาะ เฮ็ดการบ้านให้ลูกพร้อม
ว่า เฮ็ดการบ้าน
แม่แล้วไวๆ สู สุดท้ายรางวัล
ครับ